คู่ชิงวันนี้
สวัสดีครับ
รอบค่ำนะครับรอบ5 โมงนะครับซึ่งวันนี้ออก2ชุดเลยนะครับใส่ตู้
เช็คทดสอบ
sub bass เข้าไปอีก2ใบแล้วก็เสียงกลางได้อีก2ใบด้วยนะครับกำลังวัตต์เหลือๆนะครับตัวนี้นะครับเราจะใส่เป็นดอกของ OEM นะครับเป็นดอกอย่างดีนะครับ
ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากจนเส้นแล
สวัสดีครับ Hippo Audio นะครับวันนี้นะครับเราก็มีชุดส่งลูกค้านะครับ2ชุดนะครับวันนี้ส่วนจะเป็นชุดอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูนะครับฝั่งนี้ ก็สำหรับเซตนี้นะครับก็เป็นชุด 49,000 นะครับ 49,000 มีอะไรบ้างนะครับในเซตนี้ก็จะมี power amp นะครับขุมพลังจะใช้เป็นของ MyNPE นะครับเป็นรุ่น HV 41,000 นะครับแล้วก็ cross เป็นของ Beta T นะครับซึ่งตัวนี้เป็น cross ที่เสียงดีมากนะครับคุณภาพดีด้วยแล้วก็ EQ นะครับเป็นของ Microtech นะครับ EQ 2 ชั้นนะครับแล้วก็มีไมลอยนะครับ UM18 นะครับอีก1ชุดปรับเปลี่ยนความถี่ได้ และก็ตัวมิกเซอร์นะครับใช้เป็นมินินะครับ60นะครับแล้วก็สายสัญญาณใช้เป็นของ APH ทั้งหมดนะครับแล้วก็ rack ใช้เป็น rack ไม้นะครับขนาด 10U นะครับลึก24 นิ้วอีก1 rack นะครับ แล้วก็ มีปลั๊กติด rack นะครับอีก1ตัวนะครับเป็นของ NPE นะครับเป็นตัว MPR 1020D นะครับตัวนี้มีปลั๊กหน้าให้ด้วยแล้วก็ด้านหลังอีก8ปลั๊กนะครับมีพอร์ตเสียบ USB ให้ด้วยชาร์จมือถือนะครับได้ด้วย แล้วก็ตู้ sub นะครับเป็นตู้ BB ขนาด18 นิ้วนะครับ2ใบแล้วก็เสียงกลางเป็นตู้ PS 15 นิ้ว2ใบนะครับดอกที่ใส่เป็นดอกของ NPE นะครับ แล้วก็แหลมหัวจรวดนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับตัวนี้ก็คือ match กันกับตัว power amp แล้วก็ power amp ตัวนี้รองรับนะครับเล่นได้อีกนะครับสามารถอัปเกรดนะครับใส่ตู้ sub bass เข้าไปอีก2ใบแล้วก็เสียงกลางได้อีก2ใบด้วยนะครับกำลังวัตต์เหลือๆนะครับ ตัวนี้เรามาดูด้านหลังนิดนึงก็สำหรับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับสายลำโพงอะไรเบ็ดเสร็จไปให้ด้วยเลยนะครับสำหรับในเซตนี้ราคาโอ้ยโดนใจมากนะครับ 49,000 นะครับราคาตัวนี้นะครับ ตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้เบสนะครับราคาอยู่ที่ 4,900 นะครับราคาโปรโมชั่นนะครับ 4,990 บาทแล้วก็ตู้ PSSC 15 ตัวนี้นะครับใบหนึ่งอยู่ที่ 3,490 แล้วก็ตัวขยายเนี่ยอยู่ที่ 17,900 นะครับแล้วก็ตัว EQ อยู่ที่ 1,790 บาทแล้วก็ cross Beta T เนี่ยอยู่ที่ 3,100 บาทมินิ60เนี่ยอยู่ที่ 3,490 แล้วก็ปลั๊กติด rack นะครับอยู่ที่ 1,500 บาทไมลอยนะครับไมลอย UM18 เนี่ยอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับ 2,690 นะครับก็สายสัญญาณเส้นหนึ่งก็150สายลำโพงนะครับสายลำโพงที่ใช้นี่ก็เป็นสายลำโพง เป็นสายลำโพงวัดเมตรนะครับ40 เมตรเมตรหนึ่งก็ประมาณ20กว่าบาทนะครับเข้าหัวต่างหากหัวหนึ่งก็ประมาณ25 บาทนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ใช้เป็นหัวเหล็กนะหัวเหล็กอยู่ที่36 บาทนะครับตัวหนึ่งนะครับตู้ rack ไม้ตัวหนึ่งก็ 1,150 บาท อันนี้คือราคารายชิ้นนะครับถ้าหากท่านใดสนใจเซตนี้ที่ลูกค้านะครับมารับถึงหน้าร้านนะครับนี่ ก็ทักแชทกันเข้ามานะครับราคาพิเศษ 49,000 บาทนะครับ นะครับ แล้วก็อีกชุดที่2นี่เรามาดูชุดที่2
ทดสอบอันนี้เป็นความดังของเอฟเฟกต์ครับ
นะครับอันนี้ชุดที่2นะครับชุดนี้เป็นของน้องแมนชุดนั้นเป็นของพี่ขวัญนะครับคู่ชิงนะครับคู่ชิงวันนี้
ส่วนเข้าต่อสายหาเมาเนี่ยอันนี้อยู่สองไม้ครับผม สวัสดีครับ
รอบค่ำนะครับรอบ5 โมงนะครับก็
เช็คทดสอบ
โอ้โหสนุกมากวันนี้นะครับก็จัดชุดช่วงค่ำๆให้กับลูกค้านะครับแต่สไตล์นะครับการจัดก็คนละแบบนะครับ
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ สวัสดีครับ
ก็สำหรับสเปคตัวนี้นะพอดีมีใบเสนอให้ดูด้วยเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ดูนะครับว่าเซตนี้มีอะไรบ้าง
ทดสอบเช็ค ขาประจำครับช่างพองจะปิดท้ายตลอดครับผม
จะเป็นชุดปิดท้ายนะครับช่วงค่ำๆประจำ <laughs> เดี๋ยวผมดูราคาตัวนี้แป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายตรงนี้
สวัสดีครับ ทดสอบ
นะครับราคาอยู่กับผมนี่นะครับราคาเซตนี้นะครับราคาเซตนี้ ใกล้เคียงนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 49,000 สำหรับเซตนี้อยู่ที่ 48,000 นะครับ 48,336 บาทนะครับอันนี้เป็นของโรงเรียนบ้านซองแมวนะครับตัวนี้ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามของเรานะครับอำเภอบรบือนะครับตำบลหนองจิกนะครับมาจัดชุดนะครับ 2x2 มาใช้ในโรงเรียนนะครับโรงเรียนนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับมีอะไรบ้างนั้นนะครับมีตู้ sub 18 นิ้ว 2 ใบเสียงกลาง 15 นิ้วเป็นตู้ ของโปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทค 15 นิ้ว 2 ใบ สำหรับตู้ sub bass ตัวนี้นะครับเราจะใส่เป็นดอกของ OEM นะครับเป็นดอกอย่างดีนะครับตัวนี้ ตัวนี้น้องแมนทำเป็นแยกชิ้นให้นะครับ แล้วก็ราคาหนึ่งใบหนึ่งอยู่ที่ 6,300 บาทนะตัวนี้ แล้วก็ตัว 15นี่อยู่ที่ 5,690 แล้วก็ชุด power นี่เรามาดูขุมพลัง ขุมพลังก็คือใช้เป็นตัว MT 4004 นะครับแล้วก็ cross เป็น cross 3ทางนะครับของ Microtech EQ Microtech ไมลอยของMicrotech เหมือนกันเป็นตัวตอง3นะครับตอง 3D แล้วก็ปลั๊กตีแหลกเป็นของ NPE แล้วก็มิกเซอร์เป็นตัวมินิ80เรามาดูฝั่งนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดเสียงแล้วตรงนี้ นะครับอุ้ยสายสีสวยมากนะครับสายเป็นสายสีม่วงทั้งหมดนะครับในเซตนี้ เป็นของ APH นะครับซึ่งสายตัวนี้ก็เป็นสายสัญญาณคุณภาพดีนะครับเป็นสายที่เพิ่งเข้ามาใหม่ผมลองดูแล้วนะครับ คุณภาพเนี่ยดีมากนะครับการเข้าหัวอะไรบัตรกีอะไรหัวแจ็คก็หัวดีด้วยตรงนี้นะครับส่วนไมค์นี่ก็เป็นตัวซีรีส์ตอง 3D นะครับที่เป็นรุ่นขายดีนะครับปรับเปลี่ยนขึ้นไม่ได้มีกองใส่ให้ด้วยตรงนี้นะครับ ตู้ sub bass เป็นตู้ BB นะครับเหมือนกันกับชุดพี่ขวัญนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว PS15 นะครับซึ่งวันนี้ออก2ชุดช่วงค่ำๆเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศก็ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับรอชมนะครับสำหรับเซตนี้ถ้าหากท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจหน่อยอยู่ที่ 48,000 นะครับ 48,330 บาทเซตนี้นะเซตพี่ขวัญอยู่ที่ 49,000 นะครับเซตพี่ขวัญอยู่ที่ 49,000 กำลังฝั่งนั้นก็กำลัง train ให้กับลูกค้านะครับที่จะไปใช้งานนะครับว่าต่อยังไงปรับยังไงนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของอาจารย์นะครับ เดี๋ยวเลื่อนชมฝั่งนู้นได้ฟังเสียงครับผม
ใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากจอนเส้นแลนเมื่อใดหัวใจอุกอังแค้นจำก่อนบ่แม่นก็ต้องขออภัย
ครับเป็นชุดของพี่ขวัญก็กำลัง train กับลูกค้านะครับสำหรับการใช้งานส่วนของน้องแมนนะครับกำลัง จัดเซตระบบนะครับ ให้มันเรียบร้อยลงตัวก่อนนะครับ ตรงนี้ให้ฟังเสียง นะครับ ก็เป็นชุดใหญ่ทั้งคู่นะครับ ชุดครึ่งแสนนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าหากท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็สนใจก็สั่งได้นะครับเซตนี้ผมจัดให้ใหม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นจัดตามสเปคนะครับของลูกค้าที่ชอบที่สนใจนะครับ ตู้อย่างนี้เราปรับเปลี่ยนได้นะครับสำหรับราคาผมก็บอกไปแล้วในคลิปนะครับถ้าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ฟังเสียงครับผม
โอ้ยว่าเจ้ามีไผ งอในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเมื่อว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่เยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อลาแพงปานมือตาเจ้ายังนอก